คำสาปแช่งของวังหน้า กับอาถรรพ์สิบเก้ากันยา กรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ เป็นสมเด็จพระอนุชาธิราช ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงร่วมกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช กู้เอกราชของชาติจากพม่า และร่วมกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีใหม่ สมเด็จพระบวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ได้ทรงร่วมศึกสงคราม ขับไล่อริราชศัตรู ปกป้องพระอาณาจักรตลอดพระชนชีพของพระองค์ ได้เสด็จไปในทั้งพระราชสงครามทั้งทางบกและทางเรือ ในรัชกาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีถึงสิบหกครั้ง และในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชอีกแปดครั้ง ในขณะที่ประชวรใกล้สวรรคต ได้เสด็จประทับบนเสลี่ยงบรรทม พิงพระคเนย ให้มหาดเล็กเชิญเสด็จทอดพระเนตรรอบๆพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งทรงสร้างขึ้นด้วยความคิด และเรี่ยวแรงของพระองค์เอง เล่ากันว่า ทรงทั้งห่วง และห่วงพระราชวังที่โปรดให้สร้าง เมื่อเวลาประชวรหนักอยู่นั้น ได้กราบทูลบังคม ขอพระราชทานต่อสมเด็จพระเชษฐา ให้โอรสธิดาของพระองค์ ได้ประทับอยู่วังหน้าต่อไป มีเรื่องเล่าลือให้ถึงพระเนตรพระกรรณว่า กรมพระราชวังบวร ได้ออกพระโอษฐ์ตรัสสาปแช่ง ขณะประชวร และเสด็จทอดพระเนตรรอบๆวังว่า ของเหล่านี้ กูอุตส่าห์ทำด้วยความคิด และเรี่ยวแรงเป็นหนักหนา หวังจะชมอยู่นานๆก็ไม่ได้ชม ของใหญ่ของโตกูดีๆ ของกูสร้าง ใครไม่ได้ช่วยเข้าอุดหนุน กูสร้างขึ้นด้วยกำลังข้าเจ้าบ่าวนายของกูเอง นานไปใครไม่ใช่ลูกกูเข้ามาเป็นเจ้าครอบครอง ขอผีสางเทวดา จงบันดาลอย่าให้มีความสุข เมื่อสมเด็จพระราชวังบวร เสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดตั้งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงอดิศรสุนทร พระราชโอรสองค์ใหญ่ ขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลแทน ครั้งนั้น คุณเสือพระสนมเอก ได้กราบทูล ให้เชิญเสด็จพระราชวังบวร พระองค์ใหม่ไปประทับณพระบวรราชวังแทน แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ไม่ทรงเห็นด้วย เพราะทรงรำลึกนึกถึงคำสาปแช่ง จึงมีพระราชดำรัสว่า ไปอยู่บ้านช่องของเขาทำไม เขารักแต่ลูกเต้าของเขา แช่งเขาชักไว้เป็นหนักเป็นหนา รู้อะไรไหม ว่าวันพระราชสมภพคือวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ มีพระราชสมภพ เมื่อวันพฤหัสบดีขึ้นหนึ่งค่ำ เดือนสิบเอ็ดปีกุล จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้า ตรงกับวันที่สิบเก้ากันยายนพ.ศ. สองพันสองร้อยแปดสิบหก สิบเก้ากันยายน คือวันที่ม็อบสิบเก้ากันยาทวงคืนอำนาจราษฎร ประกาศจัดงานในธรรมศาสตร์ให้ได้ ถึงแม้มหาวิทยาลัยไม่อนุญาตและปิดประตู แต่ม็อบก็พังประตูธรรมศาสตร์เข้าไป ธรรมศาสตร์คือส่วนหนึ่งของวังหน้า ซึ่งเป็นสถานที่หวงแหน ของพระบวรเจ้ามหาสุรสิงหนาถ จนถึงขั้นสาปแช่งเอาไว้ว่า ใครไม่ใช่ลูกกูเข้ามาเป็นเจ้าของครอบครอง ขอผีสางเทวดา จงบันดาลอย่าให้มีความสุข คำสาปแช่งที่แม้แต่รัชกาลที่หนึ่ง ก็ยังตักเตือนผู้ที่คิดจะเข้าไปอยู่วังหน้า ว่าอย่าเข้าไป